ทีนี้เราไปดูในไต้หวันกันบ้าง ต้องยอมรับว่าสื่อของจีนเองจับตามองความเคลื่อนไหวประเด็นทางการเมืองของไต้หวันอยู่ตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินขึ้นมารับตำแหน่ง หนังสือพิมพ์จีนมีการเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์เธอมากมายเลย ล่าสุดนี้ค่ะมีหนังสือพิมพ์หนึ่งเขียนบทความวิจารณ์ โดยบอกว่าคุณไช่อิงเหวินเป็นประธานาธิบดีที่มีแนวคิดสุดโต่งมากจนเกินไป สำนักข่าวซินเหวินได้ตีพิมพ์บทความที่เขียนโดยคุณหวังเหวยซิง ซึ่งเป็นนายทหารระดับสูง บทความนี้มีเนื้อหาแบบนี้นะคะ บอกว่าในฐานะนักการเมืองหญิงโสด นางสาวไช่ไม่มีความรู้ ขออภัยค่ะ ไม่มีความรู้สึกต้องรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัว หรือว่ารักลูก ดังนั้นท่าทีที่เธอแสดงออกจึงเน้นในการใช้อารมณ์ ไม่อยู่กับร่องกับรอย สนใจแต่เรื่องของตัวเอง ซึ่งพฤติกรรมเอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ ส่งผลต่อการแสดงบทบาททางการเมือง ขอให้นางสาวไช่นำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณามากกว่าจะมุ่งเน้นเป้าหมายระยะยาวเพื่อไต้หวันแต่เพียงอย่างเดียว
宣誓
พอมีการเขียนบทความในลักษณะนี้ออกมาผู้สื่อข่าวก็เข้าไปถามความเห็นจากโฆษกของประธานาธิบดีไช่อิงเหวิน
于无负国民负托。
ซึ่งทางโฆษกเองก็ออกมาปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในประเด็นนี้ด้วยค่ะ ส่วนในประเทศจีนพอบทความนี้เผยแพร่ออกไป ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมายจากผู้ใช้โซเชียลมีเดีย คนจีนหลาย ๆ พันคนแสดงความไม่พอใจต่อบทความนี้นะคะ ก็ไปแสดงความเห็นใน website ที่มีชื่อว่าเหวยป๋อซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็น twitter ของประเทศจีนเลยค่ะ ผู้ใช้เหวยป๋อคนหนึ่งจากกรุงปักกิ่งเขาออกมาแสดงความเห็น โดยบอกว่านี่เป็นบทความที่งี่เง่าและน่ารังเกียจที่สุด เท่าที่เคยอ่านมา อีกคนนึงก็ออกมาบอกว่าผู้หญิงต่างประเทศหลาย ๆ คน ชื่นชมในความตั้งใจ แล้วก็มีพลังของคุณไช่อิงเหวิน โดยเฉพาะความแข็งแกร่งของเธอ ไม่ใช่มีเพียงแต่ผู้ชายเท่านั้นที่จะปกครองบ้านเมืองได้ค่ะ พอมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ได้มีการลบบทความนี้ออกไปจาก website ที่มีปัญหาเรียบร้อยแล้วแล้วค่ะ